สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง OTDR GSP G5600 นะครับผมตัวนี้นะครับ ครับที่หน้าจอเครื่องนะครับ เมนูหลักนะครับ ก็จะมี Test OTDR นะครับ ก็คือเมนูแรกตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็น LS หรือว่า Light Source นะครับ VFL นะครับก็จะเป็น แสงสีแดงนะครับ ที่ส่อง ไปในสายนะครับ OPM เมนูนี้จะเป็นโหมด Power Meter นะครับ Event Map ตัวนี้จะแสดงรูปภาพแทนกราฟนะครับผม IoT Cloud ตัวนี้จะเป็นการ test ขึ้นคลาวด์นะครับผม FEI นะครับ ตัวนี้จะเป็นเมนูที่ดูหน้าตัดตัว connector นะครับผม OLT จะเป็น โหมดการ หาค่า loss ในสายสัญญาณนะครับ ก็คือจะปล่อย Light Source แล้วก็จะมี Power Meter นะครับ รับพร้อมกันนะครับ ก็คือใช้งาน 2 โหมดพร้อมกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ System ก็คือ เกี่ยวกับการตั้งค่าพวกวันที่เวลาตัวเครื่องนะครับ หรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ๆนะครับผม โอเค ถัดมานะครับ <coughs> เมนู OTDR นะครับ จะมาแนะนำเมนูอีกทีหนึ่งนะครับ การตั้งค่านะครับก็จะอยู่ที่ F2 หรือว่าปุ่มหรือว่าเซตตรงนี้นะครับ สามารถสัมผัสได้เลยนะครับ ครับ ที่เมนูจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผม บรรทัดแรกนะครับจะเป็น wave หรือว่า wavelength นะครับ ความยาวคลื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ แบบแรกนะครับก็จะเป็นความยาวคลื่น 1310 นาโนเมตรนะครับ อันที่2 1550 นาโนเมตรนะครับ หรือว่าจะ test 2ย่านพร้อมกันนะครับผม <coughs> เมนูถัดมานะครับจะเป็นโหมด ตัวนี้โหมดการ test นะครับ ก็จะมี Auto Test Real Test แล้วก็ AV Test นะครับ อันแรก Auto Test จะเป็นเมนูอัตโนมัตินะครับ ก็คือเครื่องจะกำหนดค่าเองนะครับผม ส่วนถัดมานะครับ เมนูที่ 2 จะเป็น Real Test นะครับ Real Test จะเป็นเมนูการยิงตลอดเวลานะครับ สมมติเราเปิด เราถอดสายตรง connector นะครับ กราฟที่หน้าจอก็จะตกทันทีนะครับผม ก็คือยิงแบบตลอดเวลา ถัดมานะครับ AV Test นะครับ ก็จะเป็น โหมดการ test แบบครั้งเดียวนะครับ ก็คือ test เสร็จก็จะเป็นแสดงที่หน้าจอกราฟขึ้นมานะครับ ก็จะมีพวก ค่าเหตุการณ์ ค่า loss ค่าอะไรอย่างนี้ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ บรรทัดถัดมานะครับ จะเป็น range นะครับ range ตัวนี้จะเป็นระยะหน้าจอกราฟนะครับผมก็จะเริ่มต้นที่ 500 เมตร สูงสุดอยู่ที่ 256 กิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นค่า pulse width นะครับผม <coughs> ตัวนี้ จะเป็นค่าความละเอียดในการยิง test นะครับ 5 ns ก็คือค่าความละเอียดสูงสุดนะครับผม ส่วนตัวนี้มันจะไปสัมพันธ์กับตัวค่า range อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราตั้งค่าที่ระยะ 256 ตัว pulse width ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 20,000 ns นะครับ หรือว่า 20,000 20 ไมโครนะครับ microsec ตัวนี้ผมก็จะตั้งไว้ที่ 2 กิโลเมตรก่อนนะครับครับ AV time นะครับก็คือระยะเวลาในการยิง test นะครับผม ค่า IOR จะเป็นค่าการหักเหของแสงนะครับ ค่าพวกนี้ไม่แนะนำให้ตั้งค่าเองนะครับ เพราะค่าตัวนี้จะเป็นค่าผล test จากโรงงานมาแล้วนะครับ ครับผมที่จะใช้หลักๆก็มีอยู่ 5 เมนูตรงนี้นะครับผมโอเคครับ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการ test สายไฟเบอร์นะครับ ผ่านตัว dummy load นะครับการ test สายนะครับ <coughs> ก็จะมีช่องเสียบ test นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่อง OTDR นะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นช่อง VFL นะครับ หรือว่าปล่อยแสงสีแดงนั่นเองนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่อง power meter นะครับ เอาไว้รับค่าแสงนะครับผมก็จะทำการเสียบที่ช่องนี้นะครับครับผมเสียบเสร็จแล้วนะครับสำหรับการ test นะครับ ปุ่มนี้ปุ่ม auto นะครับ ก็คือเครื่องจะคำนวณค่าเองนะครับ ส่วนเราจะ test นะครับ ก็ test ผ่านตัว real ทับ AVG ตรงนี้นะครับผมกดไป1ทีนะครับเครื่องก็จะคำนวณระยะสายนะครับผมตามเวลาที่ตั้งค่าไว้นะครับ บรรทัดแรกนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่1เหตุการณ์นะครับ ก็จะมี0แล้วก็1 0ก็คือระยะเริ่มต้นนะครับผม ส่วน1ก็คือระยะปลายสายนะครับ เรามาดูที่เหตุการณ์ตรงช่องบรรทัดตรงนี้นะครับผม เลข 1 ก็คือเหตุการณ์ มี 1 เหตุการณ์นะครับ บรรทัดถัดมานะครับ จะเป็นระยะสายนะครับ จะเขียนว่า dis แล้วก็วงเล็บกิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ก็คือ distance นะครับ ระยะสายนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระยะสายที่ 1.0304 กิโลเมตรนะครับ ก็คือ 1 กิโลเมตร 30 เมตรนะครับ ช่องถัดมานะครับจะเป็น AV ขีด L นะครับ ตัวนี้จะเป็นค่า loss ต่อกิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับ loss dB นะครับ ตรงนี้จะเป็นค่า loss ของเหตุการณ์นะครับ ตัวนี้มีแค่เหตุการณ์เดียว เครื่องก็จะไม่แสดงค่า loss นะครับ ถ้าไปเจอจุดต่อค่า loss ของ connector จะขึ้นตรงช่องตรงนี้นะครับผม ถัดมานะครับ return ขีด L นะครับ ก็จะเป็นค่า return loss นะครับ ค่า return loss ก็คือค่าที่สะท้อนกลับไปหาต้นทางนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ link loss นะครับ ก็คือค่า loss ทั้งหมดของระยะสายเส้นที่เรา test นั่นเองนะครับ ตัวนี้ระยะสาย 1 กิโลเมตรกับอีก 30 เมตรนะครับ ก็จะมีค่า loss อยู่ที่ 0.169 dB นะครับผม โอเคครับสำหรับการ test สายไฟเบอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปถัดไปอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ